ขอย่างที่บอกไปเราเป็นนักสู้ทุก 15 วันนะคะ วันที่ 16 ตุลาคม ทุกคนจะต้องรวยแน่นอนนะคะ
ค่ะ รวย
ดังนั้นเรามาเริ่มต้นรวบรวมตัวเลขดีกว่านะคะวันนี้เรามีตัวเลขจากวงหมอลำชื่อดังมาฝากกันแบบเพียบเพียบเพียบค่ะ
เอาเลยจ้ะแม่ นี
เริ่มกันที่หมอลำน้องใหม่มาแรงค่ะซานเล้าบันเทิงศิลป์
่ ค่ะ โอ้
ไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะ ถือฤกษ์งามยามดีทำบุญใหญ่ค่ะ บวงสรวงไหว้ครูประจำปีตามภาพที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
เสริมความเป็นสิริมงคลนะคะ ก่อนที่จะออกเดินทางทำการแสดงมอบความสุขให้กับแฟนๆค่ะ ซึ่งในพิธีได้รับเกียรติจากคุณแม่ชวีวันดำเนินเนี่ยคุณผู้ชมตามภาพเลยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นศิลปินแห่งชาตินะคะ มาร่วมทำพิธีนะคะรวมไปถึงพ่อเอ๊ะระเบียบวาทศิลป์น้องนุชวิลาวัน
อืม
น้องเวียงนฤมลมาร่วมงานด้วยนะคะ
โอ้มากันเยอะเลย
ซึ่งหลังจากทำพิธีสงฆ์และพิธีพราหมณ์ต่างๆเสร็จนะคะ ก็ได้มีการฟ้อนรำถวายครูเอาฤกษ์เอาชัยคุณผู้ชมสิคะคุณแม่ชวีวันก็มาลำด้วยนะคะ
นี่ โอ้โฮ รำแบบอ่อนช้อยงดงามด้วยนะเมื่อกี้อะ
ส่วนเลขมงคลคุณผู้ชมครั้งนี้นะคะ ได้เลขเรียงแต่สลับนิดนึง
ค่ะ ไหน เออๆยังไงแม่
8 6 7
อุ๊ย หรือจะ7 6 8
หรือจะ6 7 8 แล้วแต่เลยคุณผู้ชมลองจดดูเอานะคะต่อเนื่องกันเลยนะคะ
เอ๊ยได้หมด ค่ะ
นักร้องหมอรำสาวดาวรุ่งหมิวรัชดาพรหรือว่าน้องหมิวสาวน้อยลำเพลินโชว์
นี่
คุณผู้ชมคนนี้เห็นไหมขึ้นหน้าจอแฟนหมอลำรู้เลย
อ๋ อ
นี่มันนางยักษ์นี่
เออรับบทนางยักษ์
คือมาแรงแซงทางโค้งมากจริงๆนะคะ คือล่าสุดเนี่ยน้องเดินทางไปทำการแสดงที่จังหวัดระยองและจังหวัดระยองมีอะไรอ่ะ
ค่ะ อืม มีนางยักษ์
รูปปั้นนางยักษ์ไงคุณผู้ชมที่หาดแสงจันทร์นะคะ ที่นี่แหละค่ะน้องไปก็ไหนๆก็สวมบทบาทเป็นนางยักษ์ละแล้วก็ต้องไปไหว้หน่อยนะคะ
เออ อา
น้องหมิวขอบคุณแม่นะคะ มาไหว้ขอบคุณที่ได้นำเรื่องราวของแม่มาแสดงให้กับทุกคนได้ดูนี่น่าเกรงขามไหมคุณผู้ชมนะคะ
อา ค่ะ
ก็เลยทำให้ทุกคนได้รู้จักน้องหมิวรัชดาพรคนนี้มากยิ่งขึ้นค่ะ
เออๆ
นอกจากนี้นะคะยังได้ถวายเสียงผลงานเพลงใหม่ แรงรักพระอภัยมณี
อะเนื้อเพลงก็มีความเชื่อมโยง
ใช่เพราะว่านางยักษ์เนี่ยก็มาจากเรื่องพระอภัยมณีนั่นเองนะคะ
ถูกต้องค่ะ
รวมไปถึงยังได้มีการเขย่าเซียมซีฝากกับแฟนๆนะคะ
อืม
ซึ่งเลขที่ได้ก็คือคุณผู้ชมดูตามนะคะ
คือ ไหนดูซิดูซิ
มีเลข0ข้างบน
มีเลข9
แล้วก็เลข9ตามมาแต่บางคนก็
หรือมันจะเป็นเลข 6ได้ไหมแม่
แล้วแต่เลยนะคะ
อา
แต่อย่างที่บอกไปวันที่16ทุกคนจะต้อง
รว
รวยจดเอาไว้ก่อนนะคะ
ย พี่แจ๊คน่ารักมากเอาเลขมงคลมาฝากกันแบบจุกๆเลยอะคุณผู้ชมขาเรื่องของหมอดู
ค่ะ ค่ะ
ขโมยดวงช่วงนี้ยังเป็นกระแส
ดังมาก จริง
แล้วก็ยังได้รับความสนใจจากแฟนๆอยู่เยอะพอสมควรนะคะ
ค่ะ